กราบเรียนท่านประธาน ขอบคุณสำหรับคำถามของท่านสมาชิกทั้งสองท่านนะ ขออนุญาตตอบท่านแรกก่อนท่าน พลเอกเลิศรัตน์ขออภัยที่เอ่ยนามท่านนะท่านถาม ผูกโยงไปถึงมาตรา สี่สิบสอง วรรคท้ายเรื่องสิทธิในการ กำหนดให้มีวัน ลงคะแนนออกเสียงใหม่ในกรณีที่มีเหตุเกิดขึ้นนะครับ ท่านถามว่าเราจะลงคะแนนแบบไหนก็ เป็นดุลพินิจของกกต.ที่จะดูว่าแบบเดิมที่กำหนดไว้นั้นเป็นอุปสรรค และเป็นเหตุขัดข้องที่ทำให้ ไม่สามารถ ที่จะให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนออกเสียงได้เพราะมีเหตุตาม สี่สิบสอง วรรคหนึ่งหรือไม่ หรือว่ากำหนดวันออกเสียงลงคะแนนใหม่นั้นเนี่ย เหตุขัดข้องต่างๆที่เกิดขึ้นตาม สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง คือภัยจลาจลอุทกภัยอัคคีภัยเหตุสุดวิสัยต่างๆมันจบสิ้นไปแล้ว ใช้วิธีลงคะแนนแบบเดิมได้ก็ก็ใช้แบบเดิมไปนะอันนั้นเป็นปัญหาในทางบริหารจัดการนะก็ กกต.สามารถใช้ดุลพินิจได้นะครับแล้วก็เชื่อว่า ปัญหาแค่นี้กกต.น่าจะคิดออกนะครับ คำถามที่สองของท่านชลนาถโดยวิธีอื่น เรียนท่านว่าขณะนี้คือวิธีอะไรก็ก็ตอบว่า ไม่ทราบว่าเป็นวิธีอะไรขณะนี้ที่กำหนดอยู่ในกฎหมายฉบับนี้คือโดยใช้บัตรโดยวิธีไปรษณีย์โดยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งผมเรียนท่านว่าโดยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ก็อย่างที่ท่านได้ ได้ให้ข้อมูลไป ก็ยังต้องไปที่หน่วยออกเสียง เพียงแต่เปลี่ยนจากวิธีการกาบัตรก็เป็นกดเครื่องที่หน่วยออกเสียง โดยระบบ เทคโนโลยีสารสนเทศก็เป็นเรื่องอนาคตแต่เป็นอนาคตอันใกล้ที่เราเริ่มมองเห็น ว่าน่าจะมาปรับใช้เพียงแต่ยังมีข้อถกเถียงกันในที่ประชุมกรรมาธิการนะครับว่า ตอบโจทย์เรื่องโดยตรงได้รับหรือยังนะครับเพราะว่า มันจะต้องมีกลไกต่างๆเข้ามาควบคุมโดยเฉพาะสิ่งที่เราห่วงกังวล แล้วก็คุยกันในที่ประชุมก็คือบรรดาผู้ให้บริการเซิร์ฟเวอร์ทั้งหลายนะครับยังเป็นของต่างประเทศทั้งหมดก็คงต้องรอความพร้อมในเทคโนโลยีโดยเฉพาะเทคโนโลยีที่ ถูกพัฒนาและคิดค้นขึ้นโดยคนไทยนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราคิดณวันนี้เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตซึ่งพวกเราทุกท่านก็ทราบดีว่าเทคโนโลยีณวันนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับส่วนวิธีอื่นก็เป็นเป็นวิธีที่เผื่ออนาคตอีกชั้นหนึ่งนะครับที่ไกลออกไปอีกนิดหนึ่ง แต่ท่านถ้าท่านถามว่าวิธีอื่นคือวิธีอะไรลองบอกเล่าให้ฟังก็ก็ก็ยัง เรียนว่าก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้วิธีอื่นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นวิธีการอะไร ในที่ประชุมกรรมาธิการก็ก็ มีการคิดแบบที่ท่านเสนอว่า ก็รอมาแก้ไขกฎหมายในอนาคตให้ที่ประชุมสภาเขาได้ช่วยกันพิจารณารองรับนะฮะวิธีการอื่นที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตดีไหมสิ่งที่ท่านเสนอเนี่ยเราก็ผ่านการคิดในห้องประชุมกรรมาธิการมาแล้วแต่ที่สุดที่ประชุมก็คิดว่า เพื่อความรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องให้อะไรที่ย้อนกลับไปกลับมานะครับแล้วก็ ให้สมกับเป็นกฎหมายปฏิรูปซึ่ง ผู้ที่ต้องรับผิดชอบ คือกกต.ก็ต้องปฏิรูปหน่วยงานองค์กรของตัวเองเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเราตีเช็คเปล่าให้เขาอย่างอย่างอย่างที่ท่านห่วงกังวลนะครับ ถ้าท่านกรุณาย้อนกลับไปดูมาตราสิบสองนะครับวิธีอื่นเนี่ยเป็นวิธีที่ที่ประชุมเห็นชอบรองรับมาแล้วในมาตราสิบสองนะครับ แล้วเราก็วางหลักเกณฑ์ที่จะ อย่างน้อยๆเป็นหลักประกันให้กับพี่น้องประชาชนได้ ก็คือจะเป็นวิธีอื่น และวิธีนั้นคือวิธีอะไรในอนาคตก็ต้องเป็นวิธีที่ตอบโจทย์เรื่องทำให้การออกเสียงประชามติของพี่น้องประชาชนเป็นวิธีการโดยตรงและลับนะครับความสำคัญของโดยตรงและลับก็คือเพื่อให้สิทธินี้เป็นสิทธิ การมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยตรงของพี่น้องประชาชนที่พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงได้โดยตัวเอง แล้วก็เป็นความลับเฉพาะตัวของพี่น้องประชาชนเพื่อเพื่อเป็นหลักประกันให้พี่น้องประชาชนว่าเขาจะต้องไม่ถูกครอบงำนะหรือถูกอิทธิพลใดมาอยู่เหนือการตัดสินใจของพี่น้องประชาชน ต่อการทำประชามติในเรื่องนั้นๆนั่นคือโดยตรงและลับ แต่เราก็เขียนเพิ่มในมาตราสิบสองวรรคสองเข้าไปอีกว่า ทุกวิธีที่กล่าวมาแล้วและที่มองเห็นอยู่ณปัจจุบันกับวิธีที่ยังมองไม่เห็นในอนาคต แม้ว่าเราจะเขียนให้กกต.สามารถไปกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการได้เองก็ตามแต่ภายใต้หลักเกณฑ์วิธีการนั้นต้องตอบโจทย์ว่าสามารถ ทำให้การออกเสียงพี่น้องประชาชนเป็นโดยตรงและลับและป้องกันการทุจริตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือประชาชนต้องเข้าถึงได้โดยสะดวกเพราะฉะนั้นวิธีอื่นทั้งหมดก็ต้องอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์สามสิบประการที่ผมกราบเรียนครับขอบคุณครับ